ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมในช่องของ Zaruman นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา อ่า สอนวิธีการ ดาวน์โหลดตัวไฟล์ beta ของเกม YS หก นะครับผมเกมเกมดังของค่ายของทางญี่ปุ่นนะครับผมที่จะบอกเลยว่ามันมากนะครับผมที่กำลังจะเปิดในประเทศไทยในวันที่ หก พฤษภาคมเอ้ยสี่ สี่หรือหกวะ จำไม่ได้ น่าจะสี่นะสี่พฤษภาคมนะครับผมก็เขาเปิดเอ่อ test beta นะครับผมถึงวันที่ ยี่สิบหก ถึง สี่ทุ่มนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับผมเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับทุกทุกท่านนะครับผมไปลอง ได้ทุกให้ทุกท่านได้ลองเข้าไปเล่นกัน ได้เลยนะครับผมในเวอร์ชั่นของเมื่อกี้ผมทำ Android เอ้ย iOS ไปแล้วเดี๋ยวอันนี้ทำ Android นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับผม ที่ทดลองเล่นนะครับผมเป็น เราจะเราจะโหลดในคอมก็ได้ผมหรือว่าโหลดในมือถือ Android ก็ได้นะครับผมในคอมก็ใช้ BlueStacks หรือ Nox หรือโปรแกรม Emulator Android ช่วยเล่นดาวน์โหลดได้ผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ง่ายๆครับผมกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ที่ผม ทิ้งไว้ใต้ล่าง description นะครับผมแล้วก็ใครชอบเล่นไปแล้วใครชอบก็อยาก ลงทะเบียนเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลงทะเบียนของเกมนี้ไว้ข้างล่างนะครับผมก็ เราโหลดมาครับผมก็จะเป็นเนี่ยอะไรครับผม ลิงก์กดลิงก์เดียวเลยครับผมไม่ต้องไปมุด ไปย้ายโซไปประเทศอื่นไม่ต้องแตะโหลดแท็บๆแล้วครับผมเป็นลิงก์อ่าตัวเกมเวอร์ชันทดลองนะครับผมของฟิลิปปินส์นะครับผม Y Y หก นะครับ ก็ คลิกเข้าไปครับผมเปิดเราโหลดมาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ไปเปลี่ยนภาษาก่อนอย่างแรกเราต้องเล่นภาษาไทยเราต้องเล่นภาษาไทยแล้ววันนี้เราต้องเล่นภาษาไทยแล้ว แล้วก็คลิปต่อไปผมจะทำเป็นคลิปรีวิวอาชีพทุกอาชีพแล้วก็เจาะลึก skill การเรียง skill เวลา พี วี พี นะครับผมหรือว่า Guild War หรือว่าเป็น อ่าฟาร์มมอนนะครับผมที่แบบจะเข้ากันนะครับผมก็ยังไงฝากทุกท่านกดติดตาม กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับผมก็จะไม่พลาดคลิปเกมนี้เด็ดๆนะครับผมก่อนเปิดเซิร์ฟนะครับผมจะไปรีวิวทุกอาชีพให้ดูและอย่างแรกครับมาเปลี่ยนภาษา นี่ครับขวาล่างอย่าลืมตอนแรกมามันจะเป็นภาษาเวียดนามนะครับผมให้เราเลือกภาษาไทยนะฮะ ขวาล่างนะครับผมเนี่ยกดยืนยันไปเลยครับอ้าวเฮียเด้งเข้าใหม่ <laughs> เด้งเฉย ก็เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูโอ้โห โหลดแพทอ่านเลย ก็ เดี๋ยวผม ข้ามปื๊ดไปเลยแล้วกัน ปล่อยให้มันโหลดไปก่อน เซ็งเลยหรือไม่ต้องข้ามมันเอ้ยมันโหลดไวอยู่นะแป๊บเดียวโอเคยังไม่ต้องข้ามนะรอไปพร้อมผมนะฮะ พอเรากดเปลี่ยนภาษามันน่าจะดาวน์โหลดภาษาฮะ แต่ไม่นานครับผมสามร้อยหกสิบกว่าเมกครับผม เน็ตผมหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเมกครับ เน็ตแรงฮะ โอ้โห ขี้เกียจไปตัดต่อมากเลยอ่ะ ก็ทุกท่านก็กด กด อ่า กดกอไปแล้วกันนะฮะ ช่วงตรงนี้ ได้เล่นแน่นอนครับ ได้เล่นทุกคนแน่นอนครับผมก็เป็นช่วง ช่วง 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 อ่า Open Beta อ่า ทดลองนะครับผม ช่วง ช่วงทดลองก็ เล่นไปเราได้ของหรือเลเวลเท่าไหร่ พอถึงวันที่สี่มันก็จะรีนะครับ ตอนเปิดเซิร์ฟจริงก็จะทุกอย่างก็จะรี กลับมาหนึ่งเหมือนเดิมหมดนะครับผมก็ มันเป็นเกมที่ เอ่อ ผมว่าโอเคนะ คล้ายๆ ใครเคยเล่น อ่า Dragon Nest Mobile นะครับผมจะเป็นสไตล์นั้นนะครับผมลงดงลงดันอะไรเงี้ยครับผมตีกับเพื่อน ฆ่า monster นะครับผมแล้วก็มีระบบ พี วี พี ที่ค่อนข้างมันนะฮะ อ่ะ มาละ เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยนะครับ กด มันจะมีเซิร์ฟให้เลือกสองเซิร์ฟอะ ใคร ผมผมผม test ไปเซิร์ฟสองนะ ผมสร้างตัวละครไว้เซิร์ฟสองลอง แล้วก็กด เข้ามานะครับผม อันนี้ตัวละครที่ผมสร้างมาแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูในตัวเกมกันนะครับผมว่า จะเป็นภาษาไทยหรือเปล่า นะฮะ นี่ครับภาษาไทยมาแล้วครับผมให้เติมเงินแต่ยังเติมไม่ได้นะครับผมช่วงนี้ นี่ค่อนข้างลื่นนะครับผมปรับ frame rate ได้ด้วยนะครับผมปรับนี่นะครับไปที่ตั้งค่าตรงนี้ เปิดโหมด High เอฟ เอช อาร์ นะครับผม High Frame Rate นะฮะ เปิดแล้วแบบจะโอ้โหแบบลื่น smooth มากครับ นี่นะฮะ smooth มากๆฮะ ก็ ยังไงใครใครอยากเล่นเกมนี้ก็ ลบให้กด Subscribe ผมไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวรีวิว skill ทุกอาชีพเลยครับผมจะมีทั้งหมดที่จะเปิด จะเปิดในไทยนะผมมีทั้งหมดสี่อาชีพ อาชีพกระบี่ยังไม่มานะครับกระบี่กับปืนคู่ อาชีพที่ห้าอาชีพที่หกยังไม่มานะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำ คลิป อ่ารีวิว อาชีพไว้ก่อนนะฮะผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม Android เล่นได้แล้ว